การ์ตูน Lovely Sakura ตอนสวยซ่อนแวมไพร์ อี พี ที่สิบ ถ้าเป็นช่วงกลางวันแดดจัดแบบนี้น่าจะปลอดภัย
มีอะไรหรือเปล่าไอริส สีหน้าเธอน่ะดูจริงจังมากเลย
แน่นอนจ้ะไอวี่เรื่องนี้สำคัญจะให้พวกแวมไพร์รู้ไม่ได้ว่าเธอรู้ความลับฉันแล้วไม่อย่างนั้นพวกเขาฆ่าเธอแน่เธอต้องระวังตัวนะ ว่าแล้วเชียวสองสามวันเนี้ยอากาศร้อนจัดคาบสุดท้ายฝนตกจนได้ พวกแวมไพร์อย่าบอกนะว่าแกคือแวมไพร์ที่เคยชุบชีวิตไอริส
<laughs> นั่นปะไร ฉันว่าเอาไว้อยู่แล้วเชียว ว่าแกรู้ความลับพวกเรา มนุษย์ที่รู้มาก มันก็จะมีจุดจบแบบนี้นี่ละแต่ไม่ต้องกังวล ฉันจะค่อยๆดูดเลือดแก ทีละนิด ทีละนิด
ก็เอาสิคุณเรนจะให้ฉันจิ้มไปที่หัวใจคุณหรือให้ฟันในฉับเดียวดี
โอ้โห ไอ้หมอนี่มันรับได้ด้วยสินะ ฉันเชื่อแล้วว่านี่คือรักแท้
ไปให้พ้นค่ะอย่ามายุ่งกับคนของฉันอีก
เธอนี่มันอกตัญญูจังนะ ไอริส ฉันจะไม่ยุ่งกับมันก็ได้ ถ้าเธอยอมสละความเป็นมนุษย์ แต่ถ้าเธอไม่ตกลง ฉันก็จะมาราวีกับมันแบบนี้ล่ะ
เขารู้จนได้คุณพีทไม่เป็นไรนะคะฉันไม่เป็นไรขอบใจมากไอริส
นี่เรื่องราวมันจะไปกันใหญ่แล้วนะเจิด แล้วถ้าคนที่มันให้เรามาจับเป็นแวมไพร์จริงๆ พวกเราไม่ซวยเหรอ
ไอ้ทัศนัยเราไม่มีทางเลือกไปตายเอาดาบหน้าก็ยังดีกว่าไปตายเอาหน้าดาบ
แล้วถ้าฉันปีนขึ้นไปจับมัน มันไม่ได้เสื่องๆแบบที่เขาว่า
นางดวงพยอมมันยืนยันว่านางแวมไพร์แม่บ้านนั่นไม่ได้ทำร้ายใครสักคนตอนที่อยู่โรงพยาบาลดังนั้นแกปีนขึ้นไปจับมันมาเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ นี่คุณอีกแล้วเหรอคะ คุณจะอะไรนักหนากับลูกสาวฉัน เลิกปิดหูปิดตาเถอะค่ะ คุณอธิมา ฉันรู้เรื่องแล้วว่าลูกสาวบุญธรรมของคุณนี่ล่ะ ที่ตายแล้วฟื้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เธอไม่เคยมาอยู่ร่วมโต๊ะอาหารกับคุณเลยใช่ไหมคะ ไง เถียงไม่ได้ละสิ หนูไอริส ฉันรู้ว่าหนูอยู่บนบ้าน ลงมาคุยกันให้รู้เรื่องดีกว่านะ กัดไม่ปล่อยเลย มันจะมากไปแล้ว อย่าให้ฉันหมดความอดทนและแจ้งจับคุณข้อหาบุกรุก เอาเถอะหนูไอริส เมดสาวคนนั้น ถ้าโดนแสงอาทิตย์ที่หลังเขา แล้วเขาไม่เป็นอะไรแล้วก็ ฉันจะยอมถอดใจ ไงล่ะ เธอต้องรีบไปช่วยแน่ๆ เพราะแม่นั่นเป็นแวมไพร์ที่แวมไพร์ด้วยกันก็ไม่เอานี่
เดี๋ยว ไอริส เธอจะไปเหรอ
ไอวี่ ฟังฉัน คุณเมดเขาเป็นลูกผสมก็จริง แต่เขาไม่ค่อยได้โดนแดดเหมือนกับฉัน ร่างกายเขาไม่ไหวแน่
แต่ว่ามัน
มันอาจจะเป็นกับดัก ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องไป
นี่คุณ ถ้าทั้งนางนี่ แล้วก็นางไอริส ไม่ใช่แวมไพร์ขึ้นมา พวกเราไม่ต้องย้ายไปอยู่เรือนจำเหรอ
นั่นสิ
ตอนนี้ตีสี่แล้วก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่คะ ถ้าเขาไม่ใช่แวมไพร์เขาก็ไม่เป็นอะไร ไม่เห็นจะเสียหายเลย
ปล่อยฉันกลับไปเถอะค่ะ ทำแบบนี้ทำไม
เอ ไอสีหน้าหวาดกลัวแบบนั้น มันคืออะไรคะ หรือว่าเป็นแวมไพร์จริงๆ
นี่แม่นักข่าว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง หล่อนแน่ใจแค่ไหนว่านางไอริสมันจะมา
คุณเจิดจราดจากที่ฉันรวบรวมข้อมูลมาสักพักแล้ว เชื่อเถอะค่ะ ลูกสาวคุณต้องมาแน่ ให้ตายสิ นี่ตีห้าแล้ว จะเช้าอยู่แล้ว คุณเมธคะ คุณเมธอยู่ที่นี่เอง
คุณหนูไม่ได้นะคะ คุณหนูน่ะต้องรีบไป นี่มันเป็นกับดัก
ไม่ได้หรอกนะคะ ฉันต้องช่วยคุณเมธไปด้วย คุณดวงพยอม แม่เจิด นี่มันอะไรกันคะ ไม่ต้องตกใจหรอกว่าทำไมพวกเราเนี่ยมาแท็กทีมกัน แม่ของเธอเขาก็แค่อยากเอาตัวรอดในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง แม่เจิด นี่แม่เคยรักหนูบ้างหรือเปล่าจ๊ะ ไอวี่ ไหนลูกบอกแม่มาตามตรงสิว่าไอริสน่ะไปไหน ทำไมยังไม่กลับมา
เอ่อ คุณแม่คะ คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณแม่คงยังไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยไอริสเขามีแฟนแล้ว ใช่ เขาต้องอยู่กับพีทแน่ๆเลยค่ะ
ฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง วันนี้ถ้าเจอพีทก็รีบไปถามเขาให้รู้เรื่องนะลูก
ไอ้พีทมันอยู่ที่ห้องพักครูน่ะ ไม่รู้ว่าอาจารย์เรียกไปทำอะไร ว่าแต่เธอมีอะไรกับมันงั้นเหรอ
คือเรวิทถ้าเพื่อนนายมาน่ะ ช่วยบอกที ว่าไอริสไม่ได้กลับบ้าน ไม่รู้ว่าไปที่ไหนด้วย
ฮะ
เดี๋ยว เธอว่าอะไรนะ ไอริสหายไปที่ไหนก็ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ
คือพีทฉันรู้เหมือนที่นายก็น่าจะรู้ นาย get ใช่ไหม คนทั้งนั้นโดนจับไป ไอริสก็เลยไป
พอแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว
เฮ้ย แต่ข้าไม่เก็ต นี่มันรหัสลับอะไรกัน
ทำไมถึงได้โหดร้ายแบบนี้ คุณเมดอย่าตายนะคะ จะตายไม่ได้นะ ไอริส แม่สาวน้อย หนทางรอด ทั้งเขาและหนู ก็มีอยู่นี่จ๊ะ ในกล่องนั่นน่ะ มันอะไรล่ะ ร่างกายแวมไพร์รักษาตัวเองได้ก็จริง แต่ถ้าเกิดอาการไหม้เกรียมจากแดด ก็ต้องอาศัยเลือดเยียวยาเท่านั้นละจ้ะ ไม่รู้ว่าต้องติดอยู่ในนี้อีกนานแค่ไหน แม้แต่เราเองก็คงฝืนไม่ยอมดื่มเลือดไปได้อีกไม่นานแน่ ไม่ยุติธรรมเลย แวมไพร์แย่ๆก็มีอยู่ ทำไมต้องจ้องมาจับเราที่ไม่ใช่แวมไพร์ร้ายกาจด้วย ไม่ใช่แค่เราหรอก คุณเมดเองก็ไม่เคยทำร้ายมนุษย์เลยสักครั้ง ถ้าให้พูดกันตามตรง สิ่งที่ร้ายกาจไม่ใช่ความชั่วร้ายของแวมไพร์แต่เป็นความโลภที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ต่างหาก ถ้าใครได้อ่านที่หน้าชุมชนก่อนหน้านี้ก็จะรู้เหตุผลนะคะ ว่าทำไมพี่เลื่อนเวลาลงเรื่องนี้ช้าไปหนึ่งวัน ใครกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณนะคะ เรื่องนี้ใกล้จบแล้ว เหลืออีกแค่ไม่กี่ อี พี เท่านั้นค่ะ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรา เอฟ ซี ใหม่ที่ชอบก็ต้องไม่พลาดการ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบาย